แล้วก็ขึ้นไปให้สุดสุดเลย มันก็จะไปโผล่ไอ้ชั้นที่ผมอยู่อะมันคือชั้นสามอะ อะนะ กล่องได้กล่องโบเลย กดคนโชว์ ดูพี่ก๊อตครับ เจอเขากดแต่ดี ติดใจบรรณารักษ์อ่ะ เอาแล้ว skill ไปไหนหมดแล้วเนี่ยเปลี่ยนจอกลับคืนเป็นจอนู้นกัน แล้วติดใจบรรณารักษ์ในห้องสมุดปะเนี่ย ว่ะ ก็เป็นความรู้สึกแบบว่าทำไมวันนี้ไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบว่าจะ drop แร่เลยว่ะอะไรเงี้ย มันความรู้สึกท้อแท้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มฟาร์ม เจอกัน มีเจ็ดแสนเนี่ย นะพวกลานนั่นเลยอย่างงี้ใช่ไหม น่าจะไม่ได้นะ ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ รับชมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ โอ้ยมันก็จะได้ อะไร นี่เดี๋ยวผมก็ยิงธนูใส่คุณหรอก อืมเดี๋ยวพอให้ผมเชื่อมจิตใส่ เพราะตอนนี้เหมือน มามามาหลูบซ้ายมือยังว่าง หลูบซ้ายมือยังว่างนะ ทำได้นะหลูบซ้ายมือยังว่าง ท้อแท้อีกครั้ง โอ้นี่ไม่ค่อยมีใครโขกอะ โปรเจกต์ครี กำไรแล้วไงเลิก กำไรแล้วก็เลิกอะถูกแล้ว อ่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมตีตัวนี้มันตีพาไปนึง ผมวับมาให้ดู ที่นี่มอนเยอะดี รับรับมาเพิ่มอีกกี่เอ็มเนี่ย เบรกเกอร์ครับ โอ้ย ใช่ไหมจบแล้วนี่คือกลับไปฟาร์ม นี่ขอเพื่อน อันนี้มันดูเจ๊งๆเนาะ กับยา ขอบคุณที่กดไลค์ให้ครับขอบคุณครับผม มันจะอยู่ตรงกลางหน่อย เดี๋ยวผมกลับไปให้ดู แต่ยังไม่ได้สักเม็ดเลยนี่ แถมไปโดนบ่อนอีกห้าร้อยเค เงินก็ไม่ได้แถมเสียด้วยนะ บ้านกลับบ้าน มาหมดแยะ กลับกัน เจอกันโอเค บ๊ายบาย แล้วพี่ชายผมเป็นไงบ้างวะเนี่ย รับเอ็มไปสู้แล้วสู้ได้ไหมวะเนี่ย สมุด ร้อยห้าร้อยเคหายไปภายในพริบตา ไม่ใช่ห้าร้อยได้หกร้อย ไม่มีเลยสักก้อน แป๊บนึงนะ ผมชาร์จแบตแค่นี้แป๊บนึง ชาร์จแบต iPad แป๊บ จริงๆนะนี่
มันเป็น รอยนั่นกันหมดเลย
อะไรอะรอยผ่าตัด
ถ้าเบตาดีนอะต้องเช็ดออก ว่า
คำควรนะ stream อะ คำควรทาง stream เนี่ยให้มาตะก้อนอะ
แข็งควรจะตรงนี้นะ
นี่ไงผมฟาร์มอยู่คนเดียว ดีแหละได้ไม่ต้องมานั่งแย่งที่กับใครช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่โอ้โหที่เต็มที่เต็ม ได้งี้คุกมันจะว่างป่าวะเนี่ย นี่ ไม่มีจริงๆเลย พากู อืมพากูเหรอ กล่องสปีด โอ้ยเหี้ยสะอึก ลองสปีดคู่ ว่าเหมือนถ้าเป็นพวกแมปอย่างเงี้ยน่าจะต้อง อย่า ขัดเงา หรืออะไรก็ได้นะหน่อยนะ ไม่มี อะไรนะ ว่าไปมันก็ไม่มีบัฟอยู่ดีไอเวน อ่ะเหรอโอเคโอเค กลับไปฟาร์มนะ ว่าทำอะไรก่อนเนี่ย ว่าแนวนี้มันไม่ใช่แนวประจำเราอะ แนวประจำเรามันต้องหนึ่งกับสามอะ อันนี้มันแนวสอง อะไรไม่ดรอปอะ สักก่อน โอ้ยบัฟเยอะจังวะ <laughs> บัฟไม่เสร็จสักที กล่องจะหมดแล้ว กล่องก็หายไปแล้ว <laughs> ยังไม่ drop เลยอะ ที่นี่เหรอ ที่นี่คือไอ้ map ท่าเรือคุณแทนแล้วก็มันจะมี warp เข้ามาอีกอะ มันจะมี warp เดียวเลยใน map ท่าเรือ ขี้ห้าร้อยเคกดเก้าเก้า มันมีแต่เปิดห้าร้อยเคเหรอ เอากลัวได้เหรอ แค่เนี้ย อันนี้มันสะทกสะท้านกับนางจอยได้เหรอ This is joy นะ แป๊บนะผมขอไปฉี่แป๊บนึง เขาเรียกว่านะ เอ็มมันใช้แค่ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ใช้แค่ซื้อยายาชั่วโมงที่แบบดูละลายออกไปเยอะสุด คนที่เข้ามารับชมนะครับผมใครเข้ามารับชมย้อนหลังก็ขอบคุณด้วยนะครับใครยังไม่โหลดมาเล่นก็โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมสำหรับแลนเซเวอร์เมลอนก็คนเยอะแยะตะแปะไก่เต็มหมดเลยเนี่ยเห็นไหมก็โหลดเล่นสนุกด้วยกันได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ก็รอเขาโอนมาแล้วก็ตามต่อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่ะแล้วสูงสูงกับต่ำนี่ยังไงนะ ล้างมาซะเยอะเลย เรากินอาหารอินเดียเว้ย เอ็ม จี อี เอ็กซ์ พี อ่ะ โอ้โหชิบหายแล้วพระกูจะตายเพื่อนมาจะแล้วพระผมตายแล้ว แล้วมันมันจะมี มีหน้าเราต้องใช้เลย แต่ที่นี่ซื้อไอ ไอยามาสักห้าสิบขวดผมก็ว่าน่าจะได้นะ มันใช้มันใช้ไม่เยอะอะ โอเคเล่นเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว เดี๋ยวร้อยเคอ่ะ มีโลมีมีให้รวมร่างไหม มีวี่มีแววเท่าไหร่เลยอ่ะครับ ไปหาเขา อ่ะกลับมาเราจะได้ไปขายเขาอีก เหมือนราคาแรกจะลงนะ ตอนไหนวะ นั่นตอนไหนวันนี้อ่ะ แล้วเฮียสี่สิบอยู่ตรงนู้น ไปนาคุณจอย แม่กูอยู่ไหน ฉี่วะ เดี๋ยวจบออนแล้วผมไปฉี่มึงได้ไหม อืมบอกเงิน เคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่า drop สองก้อนติดกันบ้างปะวะแบบสองก้อนในกองเดียวอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตามมานี่ยังไม่เคยเห็นเหตุการณ์ อะไรนะ ผงนี่คือผงนี่เหรอ มาลองเอาไปขายกันเลย ช่องหกเก้าหกเก้าเก้าต้องอยู่แถวนี้ มันก็จะออกอะไรที่ตรงข้ามกับเราอ่ะ อยากไปลองมั้งอ่ะ อ้าวโกโจไปไหนแล้วอะเมื่อกี้เห็นมีคนชื่อโกโจอยู่ตรงนี้ เกี่ยววะ แทงเงินเอ็มเล่นแล้วไม่เฮงเหรอ อ๋อโอเคคือพนักงานมันต้องออกตรงข้ามกับที่เขา เขาให้เรากดใช่ไหม รู้ใช่ไหมว่า มัน drop ตังค์เท่าไหร่เหรอ ลักกี้ พรุ่งนี้ปิดเติมใช่ไหมน่าจะอัพกาชาที่ใช้เงินเอ็มหรือเปล่า เหล็ก ครับ อ๋อ เอาอะไรปะล่ะ เอาดิ เฮ้ย เนี่ย ผมยังอยาก stream อยู่นะ ผมยังอยาก stream อยู่นะ เดี๋ยวสักพักเขามาเคาะเลย มีพิซซ่ามาส่งครับ ไปไปนะ แป๊บนึงนะผมแทงอะไรไปนะ ไอ้เหี้ย น่าจะต้องบังคับทำ quest อะครับ อย่างถ้าจะออกนอกโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังไงยังไงมันก็ต้องบังคับทำ quest ออกนอกโรงเรียนอะแล้วอีกอย่างเวลไม่ถึงก็ไม่มี quest ใช่ไหม ใหม่บัฟใหม่
นั่น มันก็ชอบการตีเขา
แม่ก็ยังไม่ตกขยะก็น้อยเนี่ยวันนี้ ทำถูกแล้วทำถูกแล้วเรากำไรแล้วก็เลิกแค่นี้
อีสัตว์ เอาลงไปเร็ว ไอ้นั่น แมวจองอดีตแมวจอง
เออมัน รู้สึกวันนี้มันเงียบเหงานะ แร่เนี่ย ขยะก็ดูเงียบๆเหมือนกันนะ อันนั้นต้องอย่าเรียกว่าปรับปรุงอันนั้นต้องเรียกขออนุญาตปิดหนีครับ คัดบอลโลกเหรอ เจอเกาหลีเหรอไม่ไม่ใช่เจอเกาหลีเจอสิงคโปร์เหรอ ใช่ปะ เก้าเก้าอ่ะ เมื่อกี้มันคืออะไรนะเก้าเก้า เก้าเก้า อ้าว มีกล่อง อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะเฟนใส่ตัวเอง อ่านมาบ้างมันน่าจะใกล้หิวแล้ว ไอยูนาวอยู่ไหน เอ้ามันออกไปข้างนอก
แม่ไปละ
เอ้ามาใจแดงไหม มาทุกยาแล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่มีอะไรทำมาว่าง มีบัวน้อยด้วย น้องนี่มาของแท้จริงเลยนะ เอาที่ผ่าน ไปหาคอหรือเปล่า อืมหาหาทำเดี๋ยวเขาจะรู้ว่ามีคนอยู่ อีกละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขยันขูดเก้าอี้กูจริงๆเลย
พวกนี้